กูเสียใจจังเลยวินเนอะ <coughs> กูเอาวากไปให้แม่เทียบเออแม่พี่เตื้องเนี่ยแม่พวกกูนี่แหละที่กูโตกหยิกออกว่ามึงก็เล่แต่น้องชมอืมแกว่ากูอกตัญญูว่าใจกูไม่ให้เบียร์แกมั่งแล้ววากก็เหมือนสิ่งของแทนใจจากกูเลยเมื่อวากมันกินร้อยกูให้แกแกได้สดได้บายใจอ่ะ ถึงนี่แกแรงแต่เรื่องเบียร์เพนน่ะใจอะความกตัญญูมันวัดกันกับเบียร์ในยูอ่ะมึงเข้าใจไหมวินน้องชมอืมเท่ากับผีไม่ให้เบียร์แม่พัวนี่ปีคือปีก็อักกตัญญูแล้วนะตึงไกลให้หมากเอ็นในโซเชียลก็กองกันทีหนึ่งห้าล้านสิบล้านนั่นแสดงว่ากตัญญูนั่นแหละก็วัดกับเบียร์เพนและคือถ้าว่ามึงมีไอ้ห้าล้านมึงกตัญญูมึงไอ้สิบล้านเนี่ยคือมึง double กตัญญูถ้ายี่สิบล้านเนี่ยคือซุปเปอร์กตัญญูอ่าถ้าลอยล้านก็คือมึงอภิชาติตบุตรตกตัญญูอะไรเลยได้รับการสรรเสริญรับเกียรติบัตรไปเลยสามร้อยหกสิบใบจากเจ็ดพันว่าหน่วยงานเลยอ่ะกตัญญูมาก วัดกับเบียร์เพนผีไม่เข้าใจเลยการที่ผีไว้ไปปฏิบัติผัดวีแม่พัวผีน่ะไปนวดไปบีบอยู่อ่ะหัวเขาแกกรอกแกรกกรอกแกรกผีก็ไปบีบก็ใจไหมล่ะผีอุตส่าห์ตักแกงบูดไปให้ไม่ใช่แกงบูดนะแกงแกงดีแต่มันขึ้นฟองอ่ะนะไปให้แกกินท่ามไทยละลึกถึงบุญคุณตลอดเวลาเวลาพี่นอนสิ้นว่าพี่ฟันถึงแกอ่าคันนี้เด็กพี่ยังคล้องใจแกอันนี้ก็ได้เจอว่ากตัญญูแล้วนะไม่ใจว่าตั้งใจต้องเชี่ยโลกเรียนจบมาแล้วซึ่ง การจะได้โลกให้เบียร์ลบนั่นแหละกตัญญูการมันคืออีกประการหนึ่งแต่จะไปเมารวมเป็นความกตัญญูทั้งหมดไม่ได้น้องชมเข้าใจไหม กตัญญูไม่ได้เท่ากับว่ามีเบียร์หรือให้เบียร์มันมีการกระทำหรือพฤติกรรมที่จะสามารถแสดงออกต่อบุปการีผู้มีพระคุณได้อีกไล่แบบไล่ทาง นั่นเนี่ยอยู่วัดกับเบียร์เป็น อีติดล่างหรือไม่ติดล่างก็วัดกันว่ามีเบียร์หรือไม่มีเบียร์อืมอีอีอะไรอะอีคนดีไม่คนดีก็จ่ายวัดจ่ายเบียร์วัดเพนไม่ต้องจ่ายไม้บรรทัดแล้วนี่มาถึงว่าอีกันกตัญญูหรือไม่กตัญญูก็ต้องวัดกันกับเบียร์เพนแล้ว เหนื่อยกูสังคมยุคนี้นั่นแหละแหละกูว่ากูไม่กตัญญูตรงไหนว่าไปให้แม่พวกแกได้กินเลยแกได้มีความสุขอืมได้เมาพลัดอ้วทิมบันออกยานไม่จ่ายกูแรงเล่นนะนะกูไม่เคยกินลายกับแม่พวกกู เฮ้ยแม่เทียบไม่เข้าใจเลย นายวินนี่กูยืมช่องลอยก่อนนะฮะ ไปแหละล่ะอีวินเนี่ยจาดนี่เห็นไหมอีวินนี่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้เลยแม่ยืมเบียร์จะดีเบอร์นี้ตอนแม่พี่ยุแม่จูเลียนมึงแหละพี่ก็ให้นั่นแหละเงินเดือนพี่ออกตอนเดือนพี่ให้กับแม่จูเลียนเอาช่องลอยให้ไปช่องลอยพอกลางเดือนเงินเดือนพี่มดพี่ก็ยืมแม่เซ่พันนะนะก็ทำพันนีมาเรื่อยๆจนตะกันเนี่ยน้องโชมแม่พี่ตายแล้วติดลบพี่นะยังติดแม่อยู่ทิพซี่หลานเลือเลย อืมวัดกับเบียร์เป็นสังคมจะไม่นี่ไม่ไหว